เอาลองทดสอบดูลองลองเอาอย่างนี้ ฟังพี่น้องเขาเด้อ คนบุญก็คือคนบุญ เฮ็ดจังไดเพิ่นค่อยมีโชคมีลาภพอสิบเอ็ดงวดย้อนว่าเพิ่นเชื่อครูบาอาจารย์บอก เชื่อครูบาอาจารย์เพิ่นบอกให้เฮ็ดก็เฮ็ดบอกให้สวดคาถาเงินล้านก็สวดบอกให้ไปขอพรจากผู้องค์ดำก็ไปขอไปขอท้าวเวสสุวรรณก็ไปขอไปกราบเจดีย์ในนาข้างอุโบสถเพิ่นก็เฮ็ดนำ ย้อนว่าบ่ฝืนเจ้าของคือเลขสิบเอ็ดงวด สิบเอ็ดงวดงวดนี้งวดนี้งวดที่สองวันนี้ งวดนี้งวดสิบสองเอามานี่เขาฟังเพิ่นบอกจังหน่อยมานี่ บ่เป็นหยังคนไม่บุญเขาเจ้าบ่ซื้อดอกเขาเจ้าบ่มัก คนไม่มีบุญก็คือจะไม่ซื้อจะไม่เชื่ออาจารย์เขาไม่ได้บอกจะเตือนบอกเลขเจ้าก็บอกกันเองไปเอาวันนี้ล็อกไอด้วยที่ไอตัวใดมันเนี่ยเอา พี่น้องอย่างนี้ไป ฮะ <laughs> seventy seventy <laughs> ขอให้มาขอให้ปัง งวดที่สิบสอง seventy เจ็ดศูนย์พี่น้อง นี่เพิ่นว่าอยู่เสร็จนะครับ <laughs> บางทีผู้ใดเราต่อว่าอาจารย์โยเลขอาจารย์ผู้นี้โยเลขพี่น้องฟ้องไปเขาขอบคุณหลายๆได้มาเด้อ เออเออขอบคุณหลายๆเอา ครับ สองสามล้านเพราะยังเพื่อเชื่อเชื่อครูบาอาจารย์ บางคนมาโอ้ยไม่เห็นพระอาจารย์นั่งสิพระน้อยๆอ่องป้องอ่องป้องสินะครับ อาจจะไม่เชื่อ บางคนมาเดินผ่านไปเป็นคนแก่นะครับ เพิ่นก็ใส่ชุดใส่อันสายยางมากนะครับ มาถามบอกว่า ผู้ใดเป็นพระอาจารย์ลิ้นมาท่านว่า ยางผ่านไปเพิ่นจะยิ้มอาจารย์ท่านก็ยิ้มนะครับผู้ใดเมื่ออาจารย์ลิ้นมาท่านว่า นะครับเพิ่นว่าเป็นนิ่งหน่อยนะครับก็เลยว่าเด้เพิ่นยางไปเมื่อกี้พ่อแม่อย่ามาตัวใจมาท่านเพิ่นว่าใจมา เขาสิตัวจังไหนนั่นน่ะคือตัวแท้ของแท้ของจริงนะครับ ก็ฝากพี่น้องเรานะครับผู้มีบุญเท่านั้นเด้อ ไอ้ผู้เพิ่นผู้ที่นี่อัน งวดที่สิบสองวันนี้เพิ่นก็ให้มาเจ็ดศูนย์เพิ่นฝันมาสั่นเจ็ดศูนย์ เขาก็เบิ่งเอา ปฏิว่าโอ๊ยเดี๋ยวเลขไม่ได้ใช้เลขอาจารย์ยิ่งมาอีกเอาเวลาให้อาจารย์เสียหายอีกนะครับอันสิ่งบ่ดีเขาจะงอต่อออกไปครับเราต้อง save อาจารย์เราช่วยกัน บัดนี้เขาเฮ็ดแล้วเขาก็จะได้มาเฮ็ดบุญ แค่เขามาเกาะขบวนบุญเพิ่นนี่ครับเดี๋ยวนี้ บ่ซื้อถ้าเพิ่นเดียวเลขถือผมดีด้วยแล้วบ่ซื้อๆนะครับเพิ่นบ่ได้บอกเลข คนที่บอกเลขเพิ่นคือดึงใจเขาเนี่ยมันอะไรก็อยู่ที่ใจเรานะครับเพราะว่าจะเป็นผู้องค์นำแม่ย่ามณีจันทร์ท้าวเวสสุวรรณอยู่บุญ ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งพุทธภูมิผู้ใดสิคิดทำลายสิ่งเหล่านี้จะมีอันเป็นไปนะครับจะมีอันเป็นไปโดยเฉพาะ พี่น้องเราถ้าได้ไปกราบตรงข้างอุโบสถนะครับ ข้างอุโบสถนะครับ ผู้ใดเข้ามานี่ปั๊บแต่ขนขี้เจ้าของแตกเงียบเงียบผู้นั้นแหละผู้ที่โชคดี นั่นคือเชื่อในบุญบารมีของพระอาจารย์ ถ้าเขามาปั๊บเขามาแต่กายซื่อๆแต่กายมันมูซื่อๆนี่บางคนก็มาถ่ายถ่ายรูปเราไปตัดต่อ อาจารย์เขียนมือให้สิก็ว่าอาจารย์จับมือเจ้าของเอาไปอ้างมูเห็นบ่นี่ มันก็เลยไม่สวยนะครับภาพไม่สวยนะครับ ให้อาจารย์ได้มีสมาธิกับพวกเราหน่อยนะครับเมื่อนี้เป็นตาฮักได้มือนี่ เมื่อวานนี้ผมอยากมาบอกให้พี่น้องเขาฟังอยู่ นะครับแต่มันก็ไม่มีโอกาสนะครับให้พี่น้องเขา ได้จัดระเบียบเจ้าของเองจัดระเบียบตัวเองนะสำคัญที่สุด อันนี้ไม่ต้องไปนั่นกับเพื่อนเด้อเพื่อนเอาแห้งซื่อดอกนี่เพื่อนใจเพื่อนดีปันพระเวทนี่นี่เพื่อนนี่จริงจังจริงใจนะครับคนใต้นะครับพี่เบานะครับ
ของใครครับของใครนะเยอะครับอย่าดูของคนครับ
<laughs>
เอาเตรียมเลยอาจารย์ก็แล้ว
ครับเมื่อกี้นี้ก็มี <coughs> คนถือสิบเอ็ดงวดซ้อนครับได้มากราบพระอาจารย์ครับ งวดนี้ วันงวดที่สิบสองลองบังคับว่า
แค่แค่เราได้มาเห็นหน้าพระอาจารย์นะครับบุญกุศล
จะแม่นบ่ครับทุกคน ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าอาจารย์เราไม่ได้บอกนะครับ
ใจเขาเลยครับสำคัญเนอะ ใจเราศรัทธาหรือไม่นะครับใจเราศรัทธาหรือไม่
คนเขาศรัทธาเขามากราบไหว้หลวงปู่องค์ดำและท้าวเวสสุวรรณแล้วก็
ไอ้ตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้มันจะในมาก่อนกัน
ฝัน ฝันดี ทำดี
เอาขอขอขอสุบัติตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ
ก็ได้ฝันดีครับ สวดมนต์ภาวนา
อันนี้ครับ
ทุกมื้อทุกเว้นสวดภาษาเงินล้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ แล้วก็จะดีเองครับทุกคน
แปดเก้าสิบ
แต่ผมมานี่ทุกมื้อทุกมื้อนี่ผมเคยได้ทองแต่ว่าผมก็เว้าได้ครับ
เดี๋ยวเรารอชุดนี้ก่อนนะครับ
เอ่อพอได้ยินทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ
คือเขาจัดระเบียบเจ้าของวัดเบิร์นะครับ
ที่ผมมาไล่สดแน่ถ่ายคลิปเนี่ยผมได้ยินทุกมื้อ
ไม่เกินสามสิบนาทีจบนะครับ
ผมก็พูดได้ครับ จากที่ผมไม่เคยพูดเลยประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็นเอ่อผอครับ
ครับถ้าวนอัวแล้วเป็นสินะถ้าวนอัว ผู้ใดมีปัญหาอย่างกับ
ที่อยู่หนองบัวลำพูครับ
ถ้าเราเข้าไปร้อยคน
ก็นานๆมาครั้งเพราะว่า
เราไม่พูดแข่งอาจารย์อาจารย์เพิ่นสิได้ถามเลยครับ
เขา บ่แม่นเอ่อ
บัดนี้แล้วเสียงดังก็อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ถาม
ผอเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามานะครับ ก็วันนี้มีมีเวลามาก็
ว่าเขาเดือดร้อนนี่ยังเพื่อเพิ่นจะได้นั่นให้ตลอด
ได้มา เอ่อพูดคุยกับพี่น้องที่มาที่นี่นะครับ
ท่านใดที่อยากให้พระอาจารย์ขายที่ช่วยนะครับ ยังมือขึ้นเพิ่นเดี๋ยวมาใส่กองไว้แล้วก็ไปสวดยังมือขึ้นมันสวดมนต์ทุกคืนครับ สวดมนต์ทุกคืนนะครับ
แปลน้ำร้อนมาอาจารย์นี่ผมสั่งมาเนี่ย
น้ำร้อน
ก็ทำไหนแล้วไปทำเลย
เคยมาเคยมากี่ครั้งแล้วครับ มาหลายครั้งแล้วเนาะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสงสิริจันทานาคราชเทวาวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคขันธปริตัง
อันนี้ผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อเลขนะครับทุกคน ก็
ไปครับไปบอกจะเก้ารอบเจ็ดรอบเก้ารอบนี่ครับอยู่ไหนครับ
ผมแค่ เห็นคนอื่นพูดมาผมก็ ถ่ายให้ทุกคนได้ฟังได้ชมกันว่าเขามีดวง
บางคนก็มาซื้อๆมูเป็นเอาดอกไม้มากก็บ่บอกว่าจ่าเลยนะ
จากการที่สวดมนต์ภาวนา และก็ทำดีพูดดี
บ่เห็นอย่าง แล้วบุญกุศลมันก็บ่เกิดจักเพิ่นจะไปซอยมาจากไหน
ครับทุกคนนี่ก็คือ ที่ผม
มันมีคำขอขอพรอยู่
นำเสนอครับทุกคนก็
นะครับบทขอพรเห็นบ่เนี่ยบทสวดขอพร
มันกับบุญไผ่กำพันครับทุกคน ไปเฮ็ดบุญรายการได้บุญครับก็คือ
แต่เฮาบ่สวด
เอ่อ
มาซื้อๆจุดธูปก็ไปจุด
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ไปเน้นจุดธูปบาดพี่น้องไปเสื้อธูปอยู่ได้บาดนี้ เน้นจุดธูปไปปักบาดนี้เปียกปานใดก็ไปปักปักบาดนี้ปักปักเบิ้งธูปแต่ว่า
<laughs>
บ่เคยสวดขอพรปู่องค์ดำเลย นะครับ ลองไปสวดตรงนี้พี่น้องเด้อเออชุดที่มานะครับ สามวันติดอีกแล้วนี่สามวันติดตัวนี้เดียวฝากพี่ฝากน้องเขาในบริเวณตัวไหนมันนี่
สองหนึ่ง
สองหนึ่งอีกแล้ว
<laughs> สองหนึ่งอีกแล้ว
เออ เออแถวละแถวละสี่ทีละสี่พอครับ
ถือสามงวดติดครับในงวดที่สี่ว่าสองหนึ่งแล้ว
หน้าห้าหลังห้าพอแล้วก็นั่งเก้าอี้รอครับ
ทุกคน ก็ เมื่อนั้นก็จุดประทัดครับได้
นั่งรอเลยครับนั่งรอเลย
ห้าสองหนึ่งครับจุดเลขประทัด
หน้าห้าหลังห้าพอเอาพอแล้วครับพอแล้ว
เอ่อเลขสองตัวเป็นแปดห้าแปดสี่
จัดระเบียบตัวเองนะครับ
ครับทุกคน
จัดระเบียบตัวเองนะครับ
ก็นี่ครับได้นำมาฝากทุกคนครับทุกคนเพื่อทุกคนอาจจะ อยากซื้อเนาะก็มันเป็น
พี่น้องอาจจะคิดว่าไปบูชาดอกไม้
ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเด้อ
มาไหว้นะครับมันเป็นของเขาเอง ห้าบาทสิบบาทนะครับเป็นการทำบุญร่วมกับพระอาจารย์
ก็วันนี้ก็มีคนมาเยอะมากแล้วก็ถือเอ่อรางวัล
ห้าบาทสิบบาทนะครับ เป็นการร่วมทำบุญกับพระอาจารย์เก่ามือจักบาทกับว่าเป็น
ถือเลขถือเบอร์หรือดวงดีกันเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน
พี่น้อง
ก็วันนี้ก็ใกล้จะหวยออกแล้ว
พี่น้องบางคนอาจจะว่ามือนี้มือว่านพระอาจารย์แจกลูกข้ามไปเบิดประมาณ
ก็อย่าลืมนะครับ ก็คนที่ถือสิบเอ็ดงวดซ้อน
แสนกว่าบาทนะครับ
ได้มาได้ฝันว่าเป็นเจ็ดศูนย์
แสนกว่าบาท
เมื่อกี้นี้ก็
อัน
ถูกมาสามงวดซ้อนก็บอกว่าฝันได้สองหนึ่ง
ผู้อยากได้อีหลีนี่เพื่อนที่เมืองออกดอกเพื่อนจะออกให้ดอก
ก็
เพื่อนที่เมืองหนาเท่าเพื่อนมีสมาธิจักหน่อยครับ แต่เพื่อนมีสมาธิหน่อยเพื่อนที่คล้องให้ดอกแต่ไม่มีจักบาทเพื่อนรู้
วันนี้พี่อ้นต้นก็ได้มาช่วยพระอาจารย์ครับเพราะว่าพี่อ้นต้นก็ได้กลับไปทำงาน
นะครับ ไปธุดงค์กับพระอาจารย์มียายคนหนึ่งไปเดินอยู่สามสี่วันแทบจะร้องไห้
ก็ผ่านมาก็แวะมา ตอนนี้ก็
หมู่มีลูกประคำเปิ้สุคนยายไอ้หลานสองคน
คนที่ติดตามอาจารย์ก็ ทยอยกลับบ้านกัน
แล้วจะไปลูกประคำกับหมู่
คือไม่ได้กลับบ้านนานอะไรประมาณนี้
ก็ก็บ่อยากก็มานี่
ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
โยมเอียงมาเส้นคิ้วเจ้าละมาเส้นโยมเอียง
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามี
อยากได้หลายยายสมมติว่ายายคนนี้นะครับ
เหตุการณ์หรือเรื่องราวอะไรต่างๆที่น่าสนใจผมจะนำมาฝากทุกคนนะครับ
อยากได้ อาจารย์ได้เบิ่ง
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นั่งปั๊บมีโยมคนหนึ่ง